สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ มนุษย์ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะคะ แต่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมมนุษย์ และอยู่ร่วมกับสิ่งอื่น ๆ เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัว สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวนะคะ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีความสัมพันธ์กับตัวเราตลอดเวลา การเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆนะคะ เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการอย่างถูกวิธีค่ะ นี่คือหน้าตาของหนังสือแบบฝึกหัดที่เด็กๆจะต้องทำการบ้านกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดมาหน้า 106 ค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1.1 จากภาพนะคะ นักเรียนมีส่วนร่วมต่อชุมชนอย่างไรค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะจากภาพนะคะ นักเรียนมีส่วนร่วมต่อชุมชนอย่างไร ในข้อที่ 1 บอกว่าร่วมกันทาสีวัด ช่องที่ 2 บอกว่าร่วมกันกวาดใบไม้และขยะภายในวัดนะคะ หากนักเรียนตอบข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนก็สามารถกาเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะคะ ที่เหลืออีก 4 ข้อนะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำเองนะคะ นักเรียนสามารถนำมาส่งครูพลอยได้ในวันที่มีเรียนนะคะ เด็กๆ นี่คือหน้าตาของหนังสือเรียนนะคะ ที่เด็กๆสามารถหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ได้จากหนังสือเรียนเล่มนี้ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ในหน้า 104 ถึง 108 ค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่ากรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดจะทำอย่างไร กรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ A4 กระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ตามที่ตัวอย่างครูพลอยได้เขียนไว้ให้ดูนะคะ หากนักเรียนนะคะมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนก็สามารถสอบถามครูพลอยได้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยนะคะ เด็กๆ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ